สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสวนสมุนไพรผักปลอดสารพิษของโรงแรม Rama Garden กัน แล้ววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านเข้าไปเก็บผลมะม่วงหาวมะนาวโหว่เพื่อไปทำเมนูแช่อิ่มกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะพามาเก็บผลมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ เราจะมาคัดเลือกลูกที่จะเป็นสีชมพูอ่อนอย่างนี้นะคะ ลูกที่เราจะนำไปแช่อิ่ม ก็เด็ดออกมาเลย มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเขาจะมียางเยอะนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีการนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ยางมันออกไปจากผลของมันนะคะ หลังจากที่เราเก็บผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาทำเป็นเมนูแช่อิ่มกัน โดยในวันนี้เราจะมีเชฟที่จะมาสอนทำกันนะคะ เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเชฟไก่อยู่ครัวเบเกอรี่ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มกันครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะเชฟ
มีเกลือ 20 กรัมครับ มีน้ำเปล่า 500 กรัม น้ำปูนใส 500 กรัม น้ำตาล 500 กรัมครับ เรานำเกลือมาแช่กับน้ำ แล้วก็ มะม่วงหาวมะนาวโห่ตัดซี่ครับผ่าซี่
เชฟคะที่ได้ยินมาว่าตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันค่อนมีสรรพคุณที่ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ตัวหลักๆคือต้านอนุมูลอิสระครับ แล้วก็ชะลอวัยมีสาร ต้านชะลอวัยต้านแก่
ตัวนี้ด้วยสำคัญเลยเนาะสำหรับผู้หญิงอย่างเรา
ใช่
ตัวเนี้ยได้ข่าวว่าคือตัวผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มันจะมียางเยอะมากเลยตอนที่เราเก็บมาจากต้นใหม่ๆ การที่เราใช้น้ำเกลือเนี่ยคือมันช่วยในเรื่องของทำให้ยางมันหายหมดไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
แล้วเราจะแช่ไว้นานแค่ไหนคะเชฟ
นาน1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับ
1 ชั่วโมงแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ
หลังจากแช่น้ำเกลือเสร็จ1 ชั่วโมงเรามาแกะเม็ด ปอกครับผม แล้วเราก็ นำมากรองเอาน้ำเกลือออก แล้วก็เอามาแช่น้ำปูนใสอีกครึ่งชั่วโมงครับผม น้ำปูนใสทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
นั้นเป็นขั้นตอนอะไรคะเชฟ
การทำน้ำเชื่อมครับผม เทน้ำ ลงไป
เราก็ต้องตั้งไฟด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม พอน้ำเดือดเราก็ใส่น้ำตาลลงไป
เราก็ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้500กรัมลงไป
ครับ
อันนี้เราจะต้องแบบเคี่ยวน้ำจนเป็นน้ำเชื่อมแบบเหนียวๆเลยหรือเปล่าคะหรือว่าไม่จำเป็นหรือว่าแค่น้ำตาลละลาย
แค่น้ำตาลละลายก็พอแล้วครับผม จากนั้นน้ำตาลละลายเสร็จเราก็ปิด ไฟ แล้วก็ เอามาเทใส่ โบ หรือถ้วย รอให้น้ำเชื่อมเย็นครับผม
จากนั้นเป็นขั้นตอนอะไรคะเชฟ
จากนั้นแช่น้ำปูนใสครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มากรองเอาน้ำปูนใสออกครับผม
อืม
แล้วก็ ล้างน้ำเปล่าสัก2น้ำก็ได้ครับเพื่อจะให้น้ำปูนใสออก
เหมือนเราทำความสะอาด
ใช่ครับ แล้วก็กรองออก
ยางที่เคยเกาะ อยู่มันก็จะออกไปหมดเลยนะคะ ยางเหนียวเหนียว ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงคะเชฟเมื่อเราได้น้ำเชื่อมแล้ว
ได้น้ำเชื่อมพอน้ำเชื่อมเย็นแล้วเราก็ นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างน้ำสะอาดไว้แล้วเรามาแช่น้ำเชื่อมครับ ทิ้งไว้1คืนแช่ตู้เย็นทิ้งไว้1คืนครับ
ขอถามเป็นความรู้นิดนึงค่ะเชฟถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นได้ไหมคะถ้าหลังจากที่แช่ในน้ำเชื่อมแล้ว
ก็ได้ครับแต่บางคนเขากลัวเสียเขาก็เลยต้องแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
อ๋อค่ะ แช่ไว้1คืนนะคะ
ครับผม แล้วก็จะได้มา เป็นแบบนี้ครับสำเร็จ
ก็จะได้หน้าตา มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มเรียบร้อยนะคะพร้อมทาน
ครับ